สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้มาติดตั้งแอร์นะครับเป็น Mitsu Slim Inverter เป็นรหัส จี ที ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู เอ็ม เอส วาย จี ที หนึ่งห้า นะครับ แสดงผลงานติดตั้งแอร์มาตรฐานนะครับ อันดับแรกคือ การ vacuum ทำระบบ ช่างบอสใช้เครื่อง vac ของ ซี พี เอส นะครับ หก ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ ตอนนี้ค่าไมครอนวัดด้วยเครื่อง วัดไมครอนของ Resco แสดงผลหน้าจอดิจิตอลแสดงค่าได้ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไมครอน มาตรฐานการติดตั้งแอร์ใหม่ ขอให้ค่า ได้ต่ำกว่า ห้าร้อย ก็ได้มาตรฐาน ตอนนี้ช่างบอสทำไปถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ การเดินสายไฟ มาตรฐานงานเดินสายไฟนะครับ สายเมน สองจุดห้า น้ำตาลฟ้า สาย control หนึ่งจุดห้า น้ำตาลฟ้าแดง สาย ground นะครับ ใช้สายไฟยี่ห้อไทยาสกิทั้งหมดครบ เจ็ด เส้นนะครับ ขาแขวนนะครับ มียางรองแท่นเครื่อง เดี๋ยวไปดูตัวล่างกันนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับ เดือนเจ็ดปีหกห้า มิซูนะครับ สลิม รหัส จี ที หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ราคาขายพร้อมติดตั้งอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย บาท ช่างบอสลำลูกกา ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ มิซู จี ที ตัวนี้นะครับ ประหยัดไฟเบอร์ห้าที่ สอง ดาวนะครับ ประสิทธิภาพความความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า การไฟฟ้าออก มาให้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ บี ที ยู ตัวนี้จะเป็น น้ำเงินครามนะ เขียวน้ำเงิน ขอบนะ ตัวแอร์ติดตั้งเอียงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ นิดหน่อยเล็กน้อย ตั้งใจให้เอียงไปทางท่อน้ำทิ้ง เมื่อกี้งานด้านบนนะครับ ตอนนี้งานภายใน เดี๋ยวไปดูท่อข้างนอกกัน